สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำคลิปนะครับ การตั้งค่าโปรไฟล์หรือว่าชื่อนะครับโปรไฟล์ของเราเองนะครับ นะครับ บางคนก็ไม่ได้ตั้งนะครับ บางคนก็ตั้งไม่ถูกนะครับ วันนี้เราลองมาตั้งกันนะครับ ว่าวิธีการตั้งนั้นทำอย่างไรนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดไปที่ฟันเฟืองนะครับ ด้านบนนะครับ เมื่อเข้าระบบมาแล้วเนาะ ให้กดไปที่ฟันเฟืองด้านบนครับ แล้วก็เลือก โปรไฟล์ครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็คือให้เลือกรูปนะครับ อันนี้ผมยังไม่เปลี่ยนรูปนะครับ แค่เลือกก็แค่คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไป นะครับแล้วก็เลือกรูปที่เราอยากได้นะครับ ก็จะไปดูในไฟล์โทรศัพท์เรานะฮะ ทีนี้ผมจะตั้งชื่อผู้ใช้ก่อนนะครับ ชื่อผู้ใช้ ปกติจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ อันนี้ก็ตั้งตั้งใหม่ได้นะครับ ก็ตั้งไปนะครับ นะครับ อันนี้ไม่เอากันแล้วนะครับ ก็ตั้งประมาณนี้เราก็กด confirm นะครับ อืมก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อผมเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นประเทศไทยก็ไม่ต้องตั้งนะครับ แล้วให้เรากลับไปหน้าเมื่อกี้ใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นโซเชียลมีเดียนะครับของเรานะครับ ถ้าเราจะใส่นะครับเป็นช่องทางการติดต่อเนาะ นะครับ WhatsApp นะครับ ไอ ดี WhatsApp อ่า ไอ ดี เขาเรียกอะไรอ่ะ ไอ ดี ของ WeChat นะครับ แล้วก็ คิว อาร์ Code นะครับ Facebook Google Line ครับ แล้วแต่เรานะครับ ถ้าเราจะใส่เราก็เราก็แค่คลิกเข้าไปนะครับ เท่านั้นเองนะครับ อันนี้ผมยังไม่ใส่นะ นะครับ เป็นช่องทางการติดต่อนะครับ ที่จะติดต่อเราได้นะครับ บัญชีธนาคารนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ให้เพื่อนๆใส่ได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็เข้าไปเพิ่ม Account บัญชีนะครับ กดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ชื่อประเทศนะครับ ใส่ชื่อธนาคารนะครับ เห็นไหม มาเลเซีย ไทยแลนด์นะฮะ ตั้ง สมมติเราใส่นะ เรากด confirm ไปนะครับ มันก็จะขึ้นประเทศไทย แล้วก็ใส่บัญชีธนาคารอะไรเสร็จของเราเสร็จอีเมลเสร็จแล้วก็กดบันทึกนะครับ อืมนะครับ ทีนี้เราก็ย้อนกลับก่อนนะครับ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆใส่รายละเอียดแบบที่แจ้งนะครับ ถ้าเพื่อนๆใส่เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้มันจะขึ้นรายละเอียด book bank ของเรามานะครับ ตรงนี้นะจะขึ้นรายละเอียด book bank ของเรามานะครับ นะครับ นี่ก็คือช่องแนวทางของการใส่โปรไฟล์ แล้วก็บัญชีธนาคารนะครับ ยังมีอะไรอีกนะครับ ให้กลับไปหน้าแรกครับ ตรงนี้นะครับที่อยู่ที่รับสินค้านะครับ ปึ๊บให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเพิ่มนะครับ ด้านล่าง นะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็ใส่ประเทศครับ เหมือนกันครับ ก็เลือกไทยนะครับ แล้วก็ชื่อผู้รับเบอร์โทรจังหวัดอำเภอไปรษณีย์และก็ที่อยู่ก็อย่างเช่น หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับสองสามสี่หมู่ห้าแปดหกอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็กดบันทึก นะครับ เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ไม่ว่าจะเพื่อนๆจะทำอะไรไม่ว่าการการสั่งจ่ายนะครับ ที่อยู่อะไรเงี้ยเราสามารถเพิ่มได้ตลอดหรือแก้ไขได้ตลอดเวลาตามเมนูต่างๆที่เกิดขึ้นในระบบนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็คลิปนะครับ การใส่ข้อมูลของเราเองนะครับ เบื้องต้นนะครับ การใส่ข้อมูลของเราเองเมื่อใส่ข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ refresh นะครับ เห็นไหมชื่อมันก็จะเปลี่ยนมานะครับ ข้อมูลต่างๆ ก็จะถูกบันทึกใน ระบบนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ สนใจนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับการใส่ข้อมูล วิธีการใส่ข้อมูลครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ